ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการกลับมาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของโลกซีดานขนาดกลาง นั่นก็คือ Mazda 6 Sport Sedan รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่นี้ได้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด และพิสูจน์ให้เห็นว่า ความสปอร์ตความหรูหราและสมรรถนะ สามารถรวมอยู่ในรถคันเดียวได้อย่างลงตัว มาดูกันแบบละเอียดทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของ Mazda 6 รุ่นใหม่คันนี้กันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mazda 6 ปี 2026 มาพร้อมแนวคิดการออกแบบ Kodo Design รุ่นล่าสุดที่ทั้งสง่างามและดุดันในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงเรียวทำให้รถดูมีบุคลิกที่เฉียบคมและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าและซุ้มล้อถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน เน้นความสปอร์ตและปราดเปรียวเส้นหลังคาโค้งลาดแบบคูเป้เพิ่มความหรูหรา ส่วนด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบแถบยาวต่อเนื่องพร้อมท่อไอเสียคู่ที่เผยให้เห็นถึงพลังซ่อนอยู่ภายใน ตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 หรือ 20 นิ้ว และมีสีให้เลือกหลากหลาย เช่น Soul Red Crystal Machine Grey และสีใหม่ Arctic White Pearl ทุกมุมมองของ Mazda 6 ใหม่สะท้อนถึงความหรูหราและความตั้งใจในรายละเอียดการออกแบบอย่างแท้จริง ต่อมาที่ห้องโดยสารภายใน Mazda 6 ใหม่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูระดับพรีเมียม วัสดุภายในถูกเลือกใช้คุณภาพสูง ทั้งหนังแท้อลูมิเนียมและพื้นผิวสัมผัสนุ่มทุกจุดแผงคอนโซลถูกออกแบบให้เรียบหรูและเน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีเยี่ยม นั่งสบายแม้เดินทางไกลหรือขับขี่แบบสปอร์ต ระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light และหลังคากระจกพาโนรามิกเพิ่มบรรยากาศหรูหราขณะเดียวกันยังมีการปรับปรุงฉนวนกันเสียงให้ดียิ่งขึ้นทำให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลาย เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นและพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าดีที่สุดในกลุ่ม Mazda ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นคู่แข่งไม่เพียงแค่ Toyota Camry หรือ Honda Accord แต่รวมถึงรถยุโรประดับ BMW 3 Series ด้วย ด้านสมรรถนะ Mazda 6 ปี 2026 มาพร้อมขุมพลังให้เลือก 2 แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 250 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียง 3.3 ลิตรเทอร์โบชาร์จจาก CX-70 และ CX-90 ให้กำลังสูงสุดถึง 340 แรงม้าและแรงบิด 369 นิวตันเมตร เมื่อใช้เชื้อเพลิงพรีเมียมขับเคลื่อนด้วยระบบ i-Activ AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพเส้นทาง โครงสร้างและช่วงล่างถูกพัฒนาใหม่เพื่อความสมดุลและการควบคุมที่แม่นยำ แพลตฟอร์มใหม่แบบขับเคลื่อนล้อหลังทำให้การขับขี่มีความเป็นรถสปอร์ตซีดาน อย่างแท้จริงพวงมาลัยคมช่วงล่างหนึบแต่ยังคงความนุ่มนวล Mazda ต้องการให้การขับขี่ทุกครั้งเป็นความสนุก ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง สำหรับราคา Mazda 6 Sport Sedan ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 150,000 บาท ราว 30,000 ดอลลาร์ และรุ่นท็อปสุดอาจแตะที่ 1,600,000 บาท ประมาณ 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม Mazda วางตำแหน่งรุ่นนี้เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักความสนุกในการขับรถท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วย SUV แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Mazda 6 รุ่นปี 2026 คันนี้ มันคือรถซีดานที่ทั้งสวยสปอร์ตและทรงพลังอย่างลงตัว หากนี่คือทิศทางใหม่ของ Mazda อนาคตของรถซีดานคงสดใสแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จาก MPV Auto Garage ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า